กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมนี่มาแล้วครับโก๊ะตี๋มิตซู JMC เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาพบกับความเงียบสงบในที่สถานที่ใดที่หนึ่งนะครับผมก็ขออาศัยพื้นที่เขามารีวิวรถกันสักนิดนึงนะครับ <laughs> นั่นแหละก็เอากับรถมันโล่งไงก็คันนี้ครับผมเราจะส่งลงใต้นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช
นครสวรรค์
ไม่ใช่ใต้แล้วนครศรีธรรมราชนะครับผมคันนี้ของพี่เพชรนะครับคันนี้แต่งอะไรบ้างเรามารับชมกันเลย
ตันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเท
แปรมมาแล้วครับผมตำนานกระจังหน้าAlphardมาแล้วในรุ่น GT นะครับผมกระจังหน้านี้เป็นที่ฮือฮามาตั้งแต่โฉม 22 เป็นต้นมานะครับผมก็คือกระจังหน้าAlphardของเรานั่นเองนะครับมีการ modify เพิ่มเติมนะครับโลโก้ด้านหน้าสีแดงนะครับเป็นตัวนูนแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีเหล็กนะครับหรือตัวโครเมียมตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับทำให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมตรงนี้ด้านหน้าของเรานะครับนี่คือกล้อง 360 ของเรานั่นเองนะครับติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้กับเจ้ารถคันนี้เพราะว่าคันนี้เป็นโปรโมชั่นแต่งหนักจัดเต็มนะครับผมแค่นั้นยังไม่พอโลโก้ X แดงล้วนๆมาแล้วฟอนต์ใหม่นะครับผมนี่ตัวอักษร Xpander ติดตั้งฝากระโปรงให้เป็นที่เรียบร้อยและด้านล่างนี้พลาดไม่ได้กับชุดแต่งสเกิร์ตครับผมนี่เลยสำนักชื่อดังและก็รุ่นยอดฮิตนะครับเป็น Rider V2 นะครับผมลักษณะมี daylight เป็นแนวตั้งนะครับแบบนี้นะครับผม daylight ของเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ตัดด้วยเส้นขีดสีแดงรอบคันพี่เพชรดูแล้วพี่เพชรน่าชอบสีแดงมากๆเลยครับผมก็เลือกเป็นสีแดงรอบคันแต่แค่นั้นยังไม่พอครับผมไฮไลท์ของรถคันนี้ไม่ใช่แค่ด้านหน้าครับเดี๋ยวผมพามาดูว่าอะไรที่แตกต่างจากคันอื่นๆมาครับแปรมนี่เลยครับผมกระชุยบันไดข้างนะครับผมเป็นบันไดข้างที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่ในรุ่น Cross ครั้งนี้นะครับเรามาใส่ในรุ่น GT นะครับเพราะว่าจุดประสงค์การใช้งานของพี่เพชรนั่นคือมีผู้สูงอายุนะครับแล้วก็มีเด็กเล็กด้วยนั่นเองนะครับไว้ก้าวขึ้นก้าวลงนั่นเองนะครับผมนี่และก็ที่สำคัญคุณเห็นตรงนี้ไหมเราทำเป็นสีแดงให้ด้วยนะครับเพราะว่าของเดิมเขาเป็นสีน้ำเงินแต่ว่าพี่เพชรบอกโก้พี่อยากได้สีแดงจัดไปครับมีอะไรที่ JMC ทำไม่ได้
มันเลิศ
แต่ว่าไอ้เส้นตรงนี้ของเขามาจากโรงงานนะครับสติกเกอร์เก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้ก่อน <laughs> ตอนแรกว่าจะพ่นสีแล้วแต่ว่าเก็บเอาไว้นะครับเพื่อบ่งบอกความเป็นไฮบริดนั่นเองนะครับผมถ้าลอกออกนี่เขาคิดว่าเป็นรุ่นน้ำมันเลยนะโถ โอเคถัดมานะครับ ภายในกันเลยดีกว่า ข้างนอกว่าหล่อแล้วไปดูภายในกันบ้าง ครับ นี่ภายในครับเริ่มจาก scuff plate กันรอยแบบ2ชั้นนะครับนี่ตรงรุ่นลองส้นเท้าเวลาขึ้นก้าวขึ้นก้าวลงนั่นเองนะครับผมอ้าวโหใครจะรู้ใส่ส้นสูงใส่รองเท้าหนานะครับยังไงก็ต้องอาจจะมีร่องรอยอันนี้กันรอยได้นะครับและจัดต่อด้วยพรม
โอเค
VP 7D นะครับผมนี่เป็นสี ไวน์แดงนะครับแล้วก็ไวนิลเป็นลาย BMW นั่นเองนี่สั่งตัดพิเศษจากโรงงานเลยนะครับส่วนด้านหน้านั้นเห็นไหมคุณเห็นไหมจอเบลเลอร์บาร่านี้เป็นจอ Android นะครับขนาด 13 นิ้วนะครับผมสามารถดูหนังฟังเพลงหรือดู Netflix ก็ได้นะครับผมนี่แล้วก็รองรับกล้อง 360 ด้วยนี่เดี๋ยวเราเปิดจอให้ดูฟ้าบแบบนี้นะครับผมนี่จอเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คุณเห็นไหมฟังก์ชันกล้อง 360 มาแล้ว นี่ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะครับผมก็จะมีภาพแสดงผลให้แบบนี้เพื่อดูวัตถุหรือว่าสิ่งกีดขวางที่อยู่รอบตัวรถนั่นเองนะครับผมนี่แล้วเรายังสามารถเลือกได้นะครับว่าจะดูมุมซ้ายมุมขวาแบบนี้ได้นะครับเผื่อว่าเฮ้ยเรามองไม่เห็นเราขึ้นรถแล้วอ่ะเราไม่อยากลงไปแล้วนะครับเราสามารถกดดูตรงส่วนนี้ได้เลยนั่นเองนี่อันนี้แค่จอหน้านะคุณและกล้องรอบคันก็มาแล้วนะครับผมถัดมาด้านล่างครับผม USB Quick Charge นะครับไหนไหนชี้ซิตากล้องชี้ชี้ชี้นี่นี่นี่แหมนึกว่าชี้ผิดซะแล้ว นั่นคือ USB Quick Charge นะครับสำหรับไว้ใช้ชาร์จแบตมือถือเวลาที่เราเดินทางออกต่างจังหวัดนะครับผมในช่องชาร์จนี้ก็จะชาร์จไวมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนี่ เป็นไงกันบ้างแค่นั้นยังไม่พอนะครับผมจอหน้า 13 นิ้วแล้วใช่ไหมนี่เจอจอกลางขนาด 14 นิ้วนะครับสำหรับผู้โดยสารแถว 2 และแถว 3 ที่เราสามารถเปิดให้เขาดูหนังขณะที่เราเดินทางได้ด้วยนั่นเองและมาพร้อมกับระบบ Smooth and Slide แบบนี้นะครับกดปุ่มเดียวเขาก็จะลงมาในตำแหน่งที่เราเซตไว้ และมาต่อกันที่ด้านท้ายกันบ้างครับผมความหล่อด้านหน้ามาแล้วออปชั่นครอบครัวมาแล้วนะครับต่อกันที่ระบบความปลอดภัยด้านท้ายกันบ้างแต่ก่อนอื่นนะครับขอเสริมด้วยความหล่อก่อนเลยนี่คือสเกิร์ตด้านท้ายนะครับทรงยอดฮิตท่อเหลี่ยมคู่แบบนี้นะครับซ้ายขวาแล้วก็มีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับเวลาที่รถขับตามหลังเรานะครับแสงเขาจะสะท้อนปั๊บจะทำให้คนที่ขับตามเรามานั้นเห็นเราได้อย่างชัดเจนนะครับผมเพื่อความระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาที่เราถอยหลังนะครับผมก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับแล้วก็มีตัวเลขบอกด้วยเพราะของเราเป็นรุ่นท็อปสุดแค่นั้นยังไม่พอปั๊บ มันสมชื่อจริงๆกับโปรแต่งหนักจัดเต็มนี่คือประตูท้ายไฟฟ้านะครับเกรดของเรา วงเล็บนะครับของเราคือรุ่นท็อปสุดนะครับรุ่น Premium Plus หรือกล่องทองนั่นเองนะครับสังเกตดีๆนะครับกระบอกเรียบแบบนี้นะครับจะไม่มีขรุขระอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัวประมวลผลเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็ของเรานะครับรับประกันให้2ปีเต็มด้วยระบบเปิดปิด smooth นะครับแล้วก็มีระบบกันหนีบให้ด้วยฟัก นี่สัมผัสเบาๆนะครับผมก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยก็ป้องกันการหนีบนั่นเองนะครับด้านท้ายปูพรมให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพรมของเรานี่ปูให้ถึงแถวหลังเลยเวลาที่ไม่มีผู้โดยสารแถวหลังนะครับเราก็สามารถที่จะดึงตรงนี้แล้วก็ดันไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะเป็นแนวราบนะครับผมไว้สำหรับวางของนะครับหรือของใหญ่ๆด้วยนั่นเองนี่แค่นั้นยังไม่พอคุณหนูต้องดูส่วนนี้ครับคุณเห็นตรงนู้นไหมเห็นกระจกไหมนี่คุณเล็งไปเลยนี่คือระบบ Blind Spot หรือระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับการขับขี่บนท้องถนนนั่นเองนะครับผม นี่เห็นไหมเราแต่งให้ทั้งความสวยงามบันไดข้างใช้ประโยชน์นะครับน้องหนูตัวเล็กหรือผู้สูงอายุสามารถก้าวขึ้นก้าวลงได้อย่างง่ายดายนะครับผมและประตูท้ายไฟฟ้านะครับผมก็สามารถที่จะเปิดได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยออกรถกับมิตซู JMC บอกเลยว่าแต่งจัดเต็มให้อย่างแน่นอนนะครับผมและคันนี้นะครับเป็นรุ่น GT สีขาวมุกราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 943,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถ 7 ที่นั่งไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับผมและพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆดอกเบี้ยพิเศษรวมถึงของแต่งจัดเต็มเราก็มีให้ด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับรถมิตซูไม่ว่าจะเป็นรุ่น X-Force น้องใหม่มาแรง Xpander Hybrid รถ 7 ที่นั่งนะครับผมสามารถต่อยอดไปรับผู้โดยสารได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีลูกค้าที่ต้องการจดรย18 หรือว่าต้องการออกรถเพื่อไปวิ่ง Grab วิ่งผ่านแอปพลิเคชันก็เยอะนะครับผมก็รุ่นนี้ตอบโจทย์ชาวต่างชาติแน่นอนเพราะว่าเขามีขนาดใหญ่นั่นเองนะครับและยังไงผมฝากผลงานของพวกเราโก๊ะตี๋และพี่มิวมิตซู JMC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณลูกค้าด้วยสนใจโปรโมชั่นแบบไหนทักหาพวกเราทาง inbox ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ